สวัสดีครับเจอกับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Primitive Brothers นะครับผมก็เป็นเกมวัยรุ่นมนุษย์ถ้ำนะครับที่เคยเล่นกันเอาไว้ใน EP 1 นะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ stage ที่ 9 ครับเจอกับนกกัสตอนิสนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่พี่อาร์มก็ใช้เครื่องยิงหินนะครับป้อมปืนเนี่ยทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ <laughs> น่าสงสารมากโอเคครับผมอัปเกรดเลเวลกันหน่อย โอเค ทีนี้เราดู quest กันสักนิดหนึ่งครับ มีอะไรที่เราเก็บได้บ้างครับ อันนี้ไม่ได้ reward มา confirm มาโอเค ขอบคุณมากที่แจกของ สุ่มวิกกันหน่อยดีกว่า ได้เป็นวิกอะไรมาครับ วิกนักเรียนหญิงเหรอครับผม <laughs> วิกนักเรียนหญิงอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ไปลุยกับบอสนกกัสโซนิสดีกว่าครับ โอ้โห เราชนะสบายครับ เขาต้องการพลังแค่ 5.199 เอง เรามีตั้ง 33โอ้โหนกนี่มันแรงโหดเหมือนกันนะ <laughs> เราไม่ต้องยิงเลย ป้อมปืนยิงนี่สบายๆเลยครับ ยิงซะหน่อยดีกว่าอ้าวไม่ได้โอ้โหยังไม่ทันยิงเลย ตายซะละ ศัตรูตัวต่อไปเป็นไดโลโฟซอรัสนะครับผม สามารถอัปเกรดระดับของสังคมได้แล้วนะครับ Civilization เป็นไก่ อ่ะ research เลยครับ มาดูซิจะเป็นยังไง เวฟ อ๋อ เราก็จะได้อัพ skill อะไรมากมายนะครับ อัพ stat แล้วก็ได้อ๋อสามารถนำขนไก่มาทำเป็นอุปกรณ์ได้ด้วยไดโลโฟซอรัสก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรานะตอนนี้ เพราะว่าป้อมเครื่องยิงหินของเรานี่ก็ยิงทีเดียวตาย น่าสงสารเหลือเกิน ไปลุยกับบอสเลยดีกว่าครับ Father Dilophosaurus ครับผมไดโลโฟซอรัสตัวพ่อ ยิงหน้าเข้าไปนั่นแหละครับผม เรียบร้อยครับผม ยังไม่ทันถึง 5 วินาทีก็ตายแล้ว เราฟาร์มมาดีครับคราวนี้ ผ่านไป stage 11 อย่างรวดเร็วครับ อ๋อ ความสามารถใหม่ครับผม ปลดล็อกเมือง อ่ะ ไหนดูซิเมือง ต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติม อ่ะ ดาวน์โหลดสิครับ รออะไร ดาวน์โหลดเสร็จปั๊บ ยังไงต่อครับ ไปที่เมืองได้ โอ้ นี่คือเมืองอย่างนั้นหรือ สามารถไปตีอุปกรณ์ได้นะครับ แบบนี้นี่เอง ครับ terrain ก็ได้นะครับ อันนี้คือเมืองของเราก็จะปลดล็อกไปตาม stage นะครับ ซึ่งเราก็ต้องผจญภัยไปเรื่อยๆ เอาล่ะ ทีนี้เรากลับไป ที่หน้าต่อสู้ก่อน นี่คืออะไรเนี่ย ศัตรูต่อไปเป็นปลาดาวอย่างนั้นเหรอ เหมือนปลาดาวจะเก่งนะครับ หรือเปล่า ลองยิงดู โอ้ เราต้องยิงถึง2ดอกนะครับ ธนู2ดอกก็ถึงจะตายนะครับ แต่ศัตรูเป็นปลาดาวแล้วบอสจะเป็นอะไรครับ บอสเป็น Grandmaster 4 star ครับผม ประมาณว่าเป็นบรรพบุรุษปลาดาวนั่นเอง มันยังไงครับ บรรพบุรุษปลาดาว ลุย นี่คือบรรพบุรุษปลาดาวของเรา หูอึดเหมือนกันนั่นน่ะโอ้ทำไปเล่นไปนะครับ เก่งอยู่ ศัตรูตัวต่อมาเป็น แมวน้ำนะครับโอเคแมวน้ำก็แมวน้ำ โอ้เราต้องยิงธนูถึง3ดอกเลยก็ถึงจะตายนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดา แมวน้ำมันก็แข็งแกร่งเอาเรื่อง เราควรอัปเกรดอะไรดีครับป้อมปืนดีกว่าครับ เอาหนักๆครับโอเค ได้มาหลายเลเวลอยู่ เฮ้ยโหดนะเนี่ยแมวน้ำอ่ะไม่ใช่ตัวที่เราจะสามารถเอาชนะได้แบบง่ายๆแล้วครับ นี่ครับผมต้องเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับมา เป็นไงล่ะโจมตีแรงขึ้น 33% แล้วก็โจมตีเร็วขึ้น 33% ครับผม มันต้องเป็นแบบนี้ ถึงจะดี นี่ครับผมแมวน้ำนี่ก็แลโหดใช้ได้อัปเกรดอุปกรณ์ดีกว่าครับจากธนูเปลี่ยนเป็น mortar ครับผมหรือเป็นลูกตุ้มนั่นเอง แล้วก็อัปเกรดความแข็งแกร่งเพิ่มเติมด้วยนี่แน่ โอ้โหใช้ลูกตุ้มนี่โจมตีแรงขึ้นครับเยี่ยมเยี่ยม ไม่ธรรมดาทีนี้เราไปดูบอสดีกว่าครับผมโอ้โห Mother Sea Otter ครับผม แมวน้ำตัวแม่ไหนดูดิแมวน้ำตัวแม่จะโหดแค่ไหน โอ้โหถือหอยมาสู้กับเรา จะสู้เราได้เหรอเพื่อน เรียบร้อย จบไปแมวน้ำตัวแม่ รีบผ่าน stage ให้ไวๆดีกว่านะครับ stage ถัดมาครับเป็นช้างนั่นเองครับ ยุคสมัยนั้นมันมีช้างแบบนี้แล้วเหรอยุคสมัยนั้นมันต้องมีเป็นแมมมอสไม่ใช่เหรอช้างแบบนี้นี่มันเป็นช้างยุคปัจจุบันนะครับโอเคไม่เป็นไรอย่าไปอะไรกับมันมากครับเกมนี้เน้นเกรียนไว้ก่อน เราก็จัดการกับช้างให้เรียบร้อยไปก่อนครับ แปลงร่างไปซูเปอร์ไซย่าแล้วตีช้างครับผมโบบาโบบาเข้าไป อัพเลเวลกันสักเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอสของด่านนี้แล้วนะครับ นี่แหละ อัพตัวเราให้เก่งๆนี่แหละ บอสของด่านนี้เป็น Grandfather Elephant ครับผมคุณปู่ช้างนะครับ เหมือนคุณปู่ช้างจะตัวใหญ่กว่าช้างตัวหลาดนะเนี่ย ไม่เป็นไร เรายังพอสู้ได้ครับพลังเราเยอะกว่ามากมายของเราดีกว่าครับ จบไป รีบผ่าน stage ไปหลายๆ stage ดีกว่านะครับเอาด่านที่14ครับ stage 14เราจะเจอกับอันฮันเกวล่านะครับ คล้ายๆเทราโนดอนเลยเนาะ แต่อาจจะเป็นคนละสายพันธุ์กันเครื่องยิงหินเรายิงเท่าไหร่ครับ39แต่เราตี19นะครับ เครื่องยิงหินเรายิงแรงกว่า โอเคไปเก็บของกันสักเล็กน้อยครับเก็บเพชรโอ้เราสามารถเปลี่ยนหน้ากากได้ด้วยเหรอ เป็นหน้าตาของเรานะครับ แต่ต้องดูโฆษณานั่นเองนะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ การสู้กับแอนฮันเกวล่านี่ก็ทำให้เราเก็บเงินได้มากมายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปเกรด เลเวลส่วนตัวของเรา ให้เก่งมากขึ้นนะครับ โอเค เลเวลเท่าไหร่เนี่ย235ครับ ดูบอสหน่อยดิอาร์แอนฮันเกวล่าครับผมแอนฮันเกวล่าตัวป้าอันนี้ มีเป็นตัวป้าด้วยเว้ย มาสู้กัน โอ้เขาพิวนะหลบได้ด้วยนะ แต่เราก็ อาวุธดีกว่าครับ เรียบร้อย โอ้คราวนี้เจอไทรเซราท็อปครับผม ไหนดูที่ไทรเซราท็อปเก่งแค่ไหนครับ โอ้ตีตั้ง 3-4 ทีกว่าเขาจะตายนะ ก็เก่งอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้เราสามารถที่จะใส่ ชิ้นส่วนเข้าไปได้อีกชิ้นส่วนหนึ่งครับสำหรับป้อมปืนนะครับแล้วก็อัปเกรดให้เขาหน่อยดีกว่า โอเค ป้อมปืนเรายิง45แล้วตอนนี้ ใช้ได้ ยิงแรงกว่าเราตั้งเท่าตัวหนึ่งนะครับเราตีทีละ20เอง บอสของด่านนี้เป็นไตรเซราท็อปตัวพ่อครับผม มันมีตัวพ่อตัวลูกด้วยเว้ย มา ต้องเอาชนะให้ได้ภายใน11วินาทีไตรเซราท็อปตัวพ่อใช่ไหมทำไมมันตัวมันใหญ่อะไรขนาดนั้นครับ ไตรเซราท็อปมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นนะสัดส่วนมันเพี้ยนไปหมดเลยเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนเป็น stage ที่16ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันต้องการฟื้นพลังระหว่างการต่อสู้ฉันต้องสร้างบ้าน มีการสร้างบ้านแล้วครับโอ้สร้างบ้านได้ด้วยนะ สามารถที่จะอัพกระท่อมได้นะครับอ๋อเริ่มมีระบบพลังเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเหรอครับ เดี๋ยวลองอัพดูก่อนครับ แต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะเพิ่มเลือดนะครับ จะฮิวเลือดได้นะครับผมตอนนี้เราก็สามารถฮิวเลือด HP Recovery นะครับอยู่ที่ 3.4 2.976A นะครับต่อวิเอ๊ะทำไมต้อง Recovery เลือดครับผมไม่เข้าใจ หรือเราจะมีเลือดอะไรขึ้นมา อ๋อเข้าใจแล้วครับมันคือไป Recovery เลือดตอนสู้กับบอสนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าตอนสู้กับบอสเนี่ยเขาจะ ยังไงนะครับ เข้าไปดูก่อน เราจะได้เจอกับพี่ใหญ่เพนกวินจักรพรรดินะครับ โอ้โหมันแลเถื่อนน่าดูครับ อ๋อ โอเคฮิวเลือดได้เล็กน้อยนะครับระหว่างต่อสู้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มันทำให้เราชนะง่ายขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้การมีกระท่อมช่วยด้วยก็ดีนะครับเราก็จะได้ฮิวเลือดไปด้วยนะครับผมแต่หลังๆนี่รู้สึกว่าศัตรูจะแข็งแกร่งมากขึ้น อัปเกรดอุปกรณ์กันสักเล็กน้อยครับ ตอนนี้เราก็สามารถอัปเกรด เจ้าป้อมปืนได้แล้ว ป้อมปืนก็จะยิงแรงขึ้นครับคราวนี้ยิงถึง 62A เลยทีเดียวเราตีแค่ 20A เองนะ ทำไมป้อมปืนยิงโหดเหลือเกินแค่ป้อมปืนยิงก็ชนะละมั้ง ทีนี้เราลองไปสู้กับบอสดูดีกว่านะครับด่านนี้เราเจอกับโดเอดิคูลัสนะครับ เป็นตัวนิ่มเป็นตัวนิ่ม เราจะได้เจอกับโดเอดิคูลัสตัวลุงนั่นเองนะครับก็เป็นพี่ของพ่อโอเค มาลุย หวดหน้าเข้าไป โอ้โห เราตีไม่ค่อยเข้าเลยนะ เขาเลือดเยอะนะครับ ไม่เท่าไหร่ โอเคได้อยู่ EP นี้เราก็ผ่านไปได้เยอะนะครับเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วผมและนี่ก็คือเกม Primitive Brothers นะครับผม วัยรุ่นมนุษย์ถ้ำนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อไปในโอกาสหน้านะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยพี่อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม